แต่จริงๆเรามีทั้งผีพราหมณ์และพุทธอยู่ในตัวเรา การเป็นอยู่ในตัวเราเนี่ยไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นเกิดมาเป็นพันปีแน่ๆ
ผีพราหมณ์พุทธเนี่ยเป็นวัฒนธรรมร่วม ผีพราหมณ์พุทธนี่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่คนไทยต้องศึกษาให้เยอะๆนะ ผมยังเสียดายเลยว่าเขาไปเข้าใจคำว่าผีผิด เขาไม่เข้าใจคำว่าพราหมณ์เลย
พระนารายณ์ท่านตอบดีมากเลยท่านบอกว่าถ้าท่านนับถือคริสต์เนี่ยก็ต้องเป็นลิขิตเป็นประสงค์ของพระเจ้าก็แสดงว่าท่านเนี่ยปฏิเสธว่าตอนนี้ยังไม่นับถือนะ
ครับ ยังไม่ถึงเวลา
ยังไม่ถึงเวลากษัตริย์ไทยก็มีความสามารถตรงนี้ว่าปฏิเสธแบบไม่ปฏิเสธ
ดีบีซัวเถาสวัสดีครับหม่อมกรครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ได้รับเกียรติหม่อมกรเช่นเคยครับ ท่านได้มาสตูดิโอวันนี้ก็เพื่อจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าผีพราหมณ์พุทธ
ครับ
จริงว่าผีพราหมณ์พุทธเนี่ยมันเป็นศาสนานะ
ครับ
ศาสนาอย่างหนึ่งแต่เอามารวมกันในประเทศไทย ผมอยากให้หม่อมกรวิเคราะห์นิดหนึ่งว่าวัฒนธรรมร่วมของไทยเนี่ยมันจะมีความเป็นผียังไงพราหมณ์ยังไงและพุทธยังไงครับ
จริงๆเรื่องนี้เนี่ยสมัยเด็กๆก็ก็ยังสงสัยอยู่นะว่า
อืม
เราก็ไปไหว้พระพรหมอาจารย์แต่เราก็บอกว่าเราเป็นพุทธใช่ไหมแต่พระพรหมเนี่ยท่านก็เป็นเทพทางฮินดูนะครับพระพรหมแล้วก็มีพระวิษณุ
อืม ใช่ อืม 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 พระนารายณ์
มีพระอ่าแล้วก็มีพระศิวะ
พิพิฆเนศ
อ่าพระพิฆเนศไหว้กันมาตั้งแต่เด็กเลยนะแต่จริงๆท่านก็ไม่ได้อยู่ในศาสนาพุทธ
ไม่มี
ก็เป็นแบบนี้มาตลอดแล้วเราก็ชอบไหว้พ่อแม่
อืม
ไหว้บรรพบุรุษ
อืมไหว้ศาลพระภูมิ
อาจารย์ มีศาลตายายด้วย
ศาลตายาย
มีศาลพระภูมิด้วย คือจริงๆแล้วไอ้วัฒนธรรมแบบนี้มันอยู่ในตัวเราโดยที่ไม่รู้ตัวมาเลย
อ่า อืม
นะครับเราพูดว่าเราเป็นพุทธเถรวาทแต่จริงๆเรามีทั้งผีพราหมณ์และพุทธอยู่ในตัวเราอาจารย์การเป็นอยู่ในตัวเราเนี่ยไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้น เกิดมาเป็นพันปีแน่ๆ ถามว่าทำไมพูดอย่างนั้นอาจารย์ไปสุโขทัยนะ สุโขทัยนี่พุทธจ๋าอะไรถูกไหมพระพุทธรูปสวยงามมาก
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
แต่สุโขทัยเนี่ยมีจะมีเทวาลัย
อืม
มหาเกษตรอาจารย์เคยไปไหม
อืม เคย เคยเห็น
อ่าแต่ตอนนี้เหลือแต่ซากฐานแล้วนะ
เห็นอยู่
แต่ที่นั่นเนี่ยมีองค์เทวรูปใหญ่เป็นพระวิษณุ ขนาดใหญ่สวยงามมากพระวิษณุพระศิวะสวยงามจริงๆเลยนะตอนนี้อยู่ในพิพิธภัณฑ์เนี่ย นั่นหมายความว่าความเป็นพุทธของสุโขทัยก็มีความเป็นพราหมณ์ฮินดู อยู่ตรงนั้นด้วยแล้วก็ในเทวาลัยเนี่ยก็จะมีเหมือนกับเป็นที่ตำนานแล้วกันนะที่มีการเล่าขานมีการสืบกันมาก็คือว่าเวลาจะสื่อสาร กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนเนี่ยก็จะต้องไปสื่อสารกันที่เทวาลัย นะเพราะพระพุทธเจ้านี่ท่านปรินิพพานและท่านก็ละทางโลกดังนั้นเวลาจะไปถามอะไรที่เกี่ยวกับทางโลกเนี่ย จะทำสงครามจะไม่ทำสงครามหรือจะทำยังไงเนี่ยเสี่ยงทายอะไรก็ตามเนี่ยคนไทยชอบเสี่ยงทายเนาะ
ครับ
ต้องไปที่เทวาลัยเพื่อสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ
สื่อสารกับเทพต่างๆเพราะฉะนั้นเองเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันฝังรากมาก่อนสุโขทัยด้วยซ้ำไป
อืม ครับสิ่งที่ก่อร่างสร้างตัวมาของสังคมไทยเนี่ยแน่นอนครับทุกคนต้องพูดว่ามาจากขอม
ครับ
วัฒนธรรมขอม
ครับ
เอ่อวัฒนธรรมขอมนี่ก็เป็นฮินดูแท้ๆฮินดูก็หมายความว่าเขามีความเป็นเอ่ออินเดียสูงมากฉะนั้นคนอินเดียก็เลยมาถ่ายทอดวัฒนธรรมให้ไทย
ครับ ครับ ครับ
ผมอยากถามหม่อมกรต่อไปว่าสิ่งที่เรียกว่าผีก่อน
ครับ
นะเพราะมันเริ่มต้นที่ผีเนาะ
ครับ
ลัทธิบูชาผีนี่มันจริงๆแล้วมันคืออะไร
โอ้โห ผีนี่มันมาผมว่าหลายหลายพันปีเลยเพราะสิ่งแรกที่เราจะต้องนับถือเนี่ยก็คือผีแน่นอน
อืม
ไม่ว่าผีปู่ย่าตายาย
อืม
นะ ทุกวันนี้เราก็ยังว่าอยู่ ถูกไหมครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยวัฒนธรรมเรื่องนับถือผีเนี่ยเป็นวัฒนธรรมของภูมิภาคนี้ทั้งหมดอยู่แล้ว
ฮะ
ในพม่านับถือผียังอยู่อย่างชัดเจน
อ่ะเยอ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 ะ
นะ ศาลผีนี่มีอยู่ทั่วไป
ฮะ
อาจารย์ถ้าไปพม่าเนี่ยเราจะเจอเยอะแยะไปหมดเลยว่า
ใช่ใช่
นับถือผีอย่างชัดเจนมากว่ายังอยู่แน่นอน แล้วเขาก็เป็นพุทธจ๋าเลย
อ่า
พุทธเข้มข้นเลยนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้อินเดียมากเนี่ย
เออ
ก็ยังรู้สึกว่าเขาเป็นพุทธที่เข้มข้นสูง
ครับ
อาจารย์รู้ไหมเขานับถือพระพุทธรูป
อืม
มากกว่าพระสงฆ์
อืมอืม
พระพุทธรูปนะ ผมถามคนพม่าเขาบอกว่าเป็นเช่นนั้นเพราะเขาเชื่อว่าพระพุทธรูปคือพระพุทธเจ้าที่มีความบริสุทธิ์ความมนุษย์
อืมอืมอืม
ที่ไปบวชก็คือพระสงฆ์ เพราะฉะนั้นเขานับถือพระพุทธรูปมากกว่า พระพุทธรูปของพม่าอาจารย์ไปดูทุกวัด ห้ามปิดทองที่ใบหน้า เดี๋ยวหน้าไม่สวย หน้านี่จะขัดมันแวบเลยแต่ติดทองที่องค์ได้ แล้วเขาติดทองเนี้ยบนะ เนี้ยบกว่าไทยนะ ไทยของไทยจะลุยๆใช่ไหมอาจารย์ ของพม่าเนี่ยจะติดทองเนี้ยบมาก และติดทองที่องค์เขาจะติดได้สวยมาก และพระพักตร์ก็จะงามมาก และเขาก็จะปฏิบัติพระพุทธรูปเหมือนพระพุทธเจ้า
ครับ
ส่วนพระสงฆ์เนี่ยเขามองว่าเป็นคน
อืม
เป็นคนเหมือนคนทั่วไปเลย เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเขาก็เลยมองพระสงฆ์เนี่ยอาจจะไม่เหมือนของไทยไทยนี่นับถือพระสงฆ์จะมากกว่า
ครับ ครับ
พม่านะครับ
ครับ
ก็จะมองว่าพระพุทธรูปเหมือนกับเป็นรูปเคารพ
ครับ
ฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไประหว่างของพม่ากับของไทย ส่วนผีนี่อยู่กับพม่าแน่นอน จนทุกวันนี้ก็ยังนับถือกันอยู่
ผมอยากจะวิเคราะห์เพิ่มเติมนิดนึงเพราะคำว่าผีเนี่ยจริงๆแล้วมันมีผีโอ้โหสารพัดทุกอย่างเป็นผีหมดอ่ะ
ครับ
แม้กระทั่งต้นไม้ก็ยังเป็นผีเลยหรือแม้กระทั่งฟ้าเขาเรียกว่าผีฟ้าเนาะ
ใช่
มีศัพท์คำหนึ่งที่คนไทยชอบเรียกว่าแทนผีแทนจริงๆแล้วมันมาจากเทียน
ครับ
เทียนก็แปลว่าฟ้าเนาะ
ครับ
ก็เลยมีเรื่องเล่ามามากมายเนี่ยเราเราเรายังไม่เจาะลึกเนาะแต่ว่าอยากจะบอกว่า มันมีผลต่อคนไทยเยอะมากเลย เพราะเหตุผลคือคนไทยนับถือผีเนี่ยทำให้เขาเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่คือเป็นตัวแทนของผีแหละ เพราะว่าถ้าพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับพระพุทธเจ้าเนี่ยมันมันน่าจะแยกกันไหม
เออ น่าจะแยกกันน่าจะแยกกัน
เออใช่ไหมฮะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือผีไง สิ่งที่เรามองไม่เห็นไง สมมติว่าเราบอกว่าขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือเราด้วย
อืม
อ่าอย่างเงี้ยก็แปลว่าเราจะทำให้ผีทั้งหลายในในจักรวาลเนี่ยช่วยเรานะแต่ว่าถ้าเราบอกว่าพระพุทธเจ้าช่วยเราด้วยเราเรามีเรามาพูดไหมเวลาเราไปหาพระพุทธเจ้าแล้วภาวนาเนี่ยไหว้พระแล้วก็ภาวนาแล้วก็ขอพรเนี่ยเราขออะไรจากพระพุทธเจ้า
อืม โอ้โห คนไทยนี่ขอเยอะเลยฮะ ขอกิเลสทั้งนั้นเลยนะ
<laughs>
คือจริงๆผมก็เวลาคุยกับเพื่อนนะ บอกจะขอสิ่งที่เป็นกิเลสกับพระพุทธเจ้า
ครับ
เพราะท่านไม่น่าจะให้เรานะ
ครับ
เช่นขอรวยขึ้นกับพระพุทธเจ้าเนี่ย
ครับ
ท่านมีแต่ว่าให้ละนะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยการขอเนี่ย
ครับ
คนไทยส่วนใหญ่สมัยก่อนนะ ผมจะเห็นว่าเวลาจะขออะไรจะไปขอที่พระพรหม
ครับ
จะไปบนที่พระพรหม
อ๋อมีสองส่วน <laughs> มาบนพระพรหมอีกอย่างหนึ่ง
อ่า คือจะขอ จะขอสอบได้ จะขออะไรที่มันเป็นทางโลกเนี่ย
<laughs>
ก็ไปขอพระพรหม
อ๋อ
นะ ส่วน ส่วนพระพุทธเจ้าเนี่ย ไม่ควรไปขอสิ่งเหล่านี้
เออ
ว่าจะบนกับพระพุทธเจ้าเนี่ยผมว่าไม่น่าจะได้
เออ ขอให้ลูกเป็นคนดีนี่ไปบนใครเดีย
อ่ะ จริงๆ ถ้าขอเรื่องอะไรที่ไม่ใช่ทางโลกมากนักเนี่ย ผมว่าก็พอจะขอ
เออ
ขอพระพุทธเจ้าได้นะให้ทำสิ่งที่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับแต่ว่ามองในแง่ของคนไทยเนี่ยนะคนไทยก็ยังสับสนอยู่นะว่าเฮ้ยบางทีไปไหว้ศาลพระภูมิเนี่ยเราไปขอศาลพระภูมิก็มีนะ
อ๋อ ขออยู่แล้วฮะ มีอยู่แล้ว มีอยู่แล้ว
<laughs> ใช่ไหมหรือว่าเราไปขอเอ่อศาลพระพรหมอย่างเงี้ยมีคนขอเยอะมากเลยอะแล้วมีแก้บงแก้บนอะไรเนี่ยโอ้เยอะมากเลยอะแล้วสิ่งที่อยากจะรู้ว่าเฮ้ยแล้วเราไปไหว้พระเนี่ยจริงๆแล้วการไหว้พระนี่ในในวัดเนี่ยเป้าหมายจริงๆแล้วคืออะไร
โอ้ปกติ จริงๆ เรื่องของศาสนาเนี่ยมันมาจากอินเดีย
ครับ
แล้วก็มันมาจากพ่อค้าด้วย
ครับ ครับ
อาจารย์นั้นก็จะเวลาที่สินค้ามาเดินทางมาถึงประเทศประเทศหนึ่ง ที่นับถือผีหรือนับถือสิ่งอื่นเนี่ย
อืม อืม
เดี๋ยวมันจะเป็นปัญหา ดังนั้นศาสนาเหมือนกฎหมาย
อืม อืม
กฎหมายก็คือมากำกับให้คนไม่ทรยศกัน
อ๋อ อ่าอ่าอา
ทำมาค้าขายกันได้แบบซื่อสัตย์ซื่อตรง
อ๋อ
ดังนั้นต้องเอาศีลเข้ามา เอาศาสนาเข้ามาเพื่อให้สองคนสองเผ่าเนี่ย
เออ อ๋อ เออเออ
ทำการค้ากันรู้เรื่องไม่โกงกัน
เป็นกฎ
เป็นกฎเป็นกติกาศีลห้าเนี่ยเป็นเหมือนกฎหมายนะอาจารย์
เออเออเออ
ถ้าปฏิบัติตามศีลห้าประเทศมันจะยุ่งไหมไม่ยุ่ง
ผมคุณเป็นศาสนาพุทธผมเป็นศาสนาพุทธเออคุยกันรู้เรื่องอ่า
อ่า อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย
<laughs> แต่ถ้าคุณไม่ใช่ศาสนาเดียวกันคุยกันยาก
อ่า ไทยเองเนี่ยคนที่อยู่ตรงเนี้ยก็ไม่ทิ้งเรื่องผีที่เคยไหว้กันมา
อ๋อ
แต่ก็รับเอาพุทธมาด้วย
อ๋อ
แต่จริงๆตอนแรกเนี่ยรับฮินดูมาก่อน
อ๋อ อ่า
เนื่องจากพื้นพื้นที่ของขอม
เออ
ต้องเข้าใจว่าเมืองขอมที่อยู่ในประเทศไทยอย่างละโว้เนี่ย
เออ เออ
ก็อยู่ในไทยมาตลอด เพราะฉะนั้นความเป็นขอมเนี่ยสืบเนื่องมายาวนานเลย
เออ
เป็นเมืองที่เป็นรวมศิลปะวิทยาการ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็นฮินดูมันยังอยู่
ครับ
การไหว้พระวิษณุอะไรพวกนี้ก็ยังอยู่อยู่แล้วนะครับ
อืม
แล้วก็ไหว้เทพฮินดูต้องยังอยู่ในนี้แน่นอน
อืมอืม
แล้วก็พิมายเองแต่ก่อนนี้ก็เป็นฮินดูอยู่แล้ว
อืม
แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ต้องบอกว่ามันปราสาทขอม เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วสุโขทัยก็มีปราสาทขอมนะอาจารย์
อืม อืมใช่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 
มีหลายที่ด้วย มีหลายที่ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ยังไงก็ตามเมื่อไทย นับถือผี แล้วก็มานับถือพราหมณ์ นับถือฮินดู สุดท้ายพุทธมาก็นับถืออีกไทยไม่ทิ้งสักอัน
อืมอืม
ไม่ทิ้งทุกอันเลยเก็บไว้หมดเลย
อืมอืมอืม
ดังนั้นประเทศไทยจึงมีข้อดีข้อได้เปรียบหลายประเทศ
อืม
ผมยกตัวอย่างอยุธยาแล้วกัน
อืม
ประเทศไทยจะเปิดรับ
อืมอืม
คนที่ถูกเนรเทศจากประเทศอื่น ที่นับถือศาสนาอื่น
อืม
ผมยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งแล้วกันที่ถูกเนรเทศมาก็คือยามาด้า
อืม อืม
ญี่ปุ่นที่นับถือคริสต์
ครับ
เขาก็จะถูกเนรเทศมาจากญี่ปุ่นเลย แล้วก็มารับราชการในไทย
อืม
แล้วก็ได้ตำแหน่งถึงสมุหานายกเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยรับหมด
ครับ
คุณจะนับถือศาสนาอะไรไม่รู้ล่ะ
อืม
คุณมาปุ๊บ คุณมาเข้าเฝ้าพระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์จะให้ที่ดินคุณ
อืม
อ่ะคุณจะสร้างโบสถ์สร้างวัดสร้างอะไรแบบของคุณสร้างได้เลย
อืมอืมอืม
แล้วคุณก็มารับราชการไทยได้เลยอย่างเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งแต่ขอให้มาถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยา
อืม
จะไม่ทรยศต่อประเทศเราอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นไทยจึงเปิดกว้างทุกศาสนาเข้ามาอยู่ในสยาม
อืม อืม อืมอืม
สยามถึงรุ่งเรืองไง เพราะว่าเปิดรับ
อืม
<laughs> ทุกศาสนาหมดเลย ไม่กีดกันเลยนะครับสนับสนุนด้วยซ้ำไป
อืม มีนักวิชาการฝรั่งคนหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้แต่เขาเขาพูดถึงลักษณะเด่นของสยามเนี่ย
ครับ
ว่าอย่างที่หม่อมกรพูดเป๊ะเลย คือลักษณะคนสยามคือมีบุคลิกที่ประนีประนอมแล้วก็สามารถกลืนชาติอื่นเข้ามาอยู่ร่วมกันได้อ่าอันนี้คือมันมาจากผีพราหมณ์พุทธนี่แหละ
ใช่ ใช่
เพราะเรามีทักษะในการทำให้สิ่งต่างๆมันผสมผสานกันมันก็เลยติดเป็นเขาเรียกวัฒนธรรมประเพณีที่เราสามารถรับต่างชาติเข้ามาได้
อืม ครับ
อย่างคนจีนเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเป็นล้านอ่ะสมัยก่อนเนี่ยก็อยู่ได้ไม่กลมกลืนไม่มีปัญหาเพราะเหตุผลก็คือว่าคนสยามเองเนี่ยต้อนรับคนต่างชาติเหมือนกับเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นมิตรคนตกทุกข์ได้ยากมาก็รับนะฮะซึ่งผิดกับบางประเทศที่ที่ไม่เอาเลยอย่างเงี้ยเออใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ ไม่เอาเลย หลายประเทศนี่เนรเทศเลยนะครับ ถ้านับถือศาสนาที่ต่างไปจากศาสนาประจำชาติเนี่ย
ใช่
เขาจะเนรเทศ สมัยอยุธยาเนี่ยเนรเทศพวก พวกคริสเตียนเนี่ยออกมา
เออไปเอาเลย
มาอยู่ที่สยามเนี่ยเยอะมาก นั้นสยามจึงมีทุกศาสนาในตัวเอง
เออ อ่า อ่าใช่
แล้วเราก็ไม่เคยไม่ได้ทะเลาะกันนะ ก็อยู่เป็นหมู่บ้าน
ครับ
หมู่บ้าน หมู่บ้าน ให้มีพิธีการทางศาสนาได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของไทยที่ยอมรับความแตกต่าง เรียกว่า diversity
อืม
เนี่ยเรายอมรับมานานมากแล้วเป็นหลายร้อยปีจริงๆจะเป็นพันปีด้วยซ้ำไป
ครับ
ตั้งแต่ศาสนาตั้งแต่พราหมณ์ฮินดูเข้ามาพุทธเข้ามาเราไม่ทิ้งสักอันนะ
ครับ
ไม่เหมือนของ ทางขอมแล้วกันจะมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่หลายทีว่าเดี๋ยวเป็นพุทธเดี๋ยวเป็นพราหมณ์
อ่าใช่เปลี่ยน
มีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแต่ในที่สุดแล้วพอมาเป็นสยามเนี่ยเราไม่ทิ้งอะไรเลย
อืม ครับ
เรานับถือทั้งหมดครับ
ผมขอมาที่ผีพราหมณ์พุทธนะฮะผีพราหมณ์พุทธนี่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่คนไทยต้องศึกษาให้เยอะๆนะผมยังเสียดายเลยว่าเขาไปเข้าใจคำว่าผีผิด
ครับ
แล้วก็เขาไม่เข้าใจคำว่าพราหมณ์เลยคือคนไทยเนี่ยอาจจะรู้รู้จักพุทธดีมากแต่คำว่าผีคำว่าพราหมณ์เนี่ยทุกคนทำเป็นปาจารีตประเพณีไปจนลืมไปว่าเฮ้ยมันมีความหมายที่ดีมากหลายหลายอย่างที่ที่เกิดขึ้นนะและสิ่งที่ในอดีตที่เขาทำอย่างเงี้ยมันมีเหตุผลนะผมก็เลยอยากให้ทุกคนทำความเข้าใจมันนิดนึงว่าคำว่าผีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่งดงาม
ครับ ครับ
แล้วก็ดีงามสำหรับคนในอดีต
ครับ ครับ
นะฮะ
ครับ
อยากให้หม่อมกรขยายคำว่าพราหมณ์อีกนิดหนึ่งผมยังไม่ค่อยเข้าใจอะคำว่าศาสนาพราหมณ์กับศาสนาฮินดูเนี่ยหรือความเกี่ยวข้องกันในราชสำนักประเพณีไทยเนี่ยจะมีพราหมณ์ตลอดเลยมีเป็นเขาเรียกว่าชนชั้นพราหมณ์หรือเปล่าไปมีการถ่ายทอดสู่ลูกด้วยนะที่คนที่เป็นพราหมณ์เป็นอาจารย์เนี่ยมันเป็นยังไงครับ
กษัตริย์คู่กับพราหมณ์เสมอนะครับกษัตริย์จะเป็นกษัตริย์ขึ้นมาไม่ได้
อ่าฮะ อืม อืม
พระราชพิธีบรมราชาภิเษกไม่มีพราหมณ์ไม่ได้นะครับ
อืมอืม
เหมือนพราหมณ์เป็นตัวแทนของเทพเจ้า
อืม
ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับต้องเข้าใจก่อนว่ากษัตริย์เนี่ยก็คือนารายณ์อวตาร
อ่าฮะ
อ่าคือคือพระนารายณ์ลงมาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมาด้วยพิธีกรรมของพราหมณ์
อืม อืม
ซึ่งอยู่กับขอมมานานแล้วอ่ะขอมเขาจะเป็นเจ้าพิธีอยู่แล้ว
อ่า แบบเดียวกัน
นั้นในในขอมเนี่ยจะมี
อืม
คนอยู่สองประเภทของจำพวกนะครับก็คือพราหมณ์
อืม อืม
ที่ทำพิธีให้กษัตริย์กับ
อืม
ฤาษี
อืม
จะมีฤาษีด้วยนะฤาษีที่
อืม ใครนักบวชเหรอ
ใครนักบวชอ่าเป็นอย่างนี้แต่ตอนนี้ฤาษีหายไปแล้วนะแต่พราหมณ์ยังอยู่กับพิธีขององค์พระมหากษัตริย์
เออ อ่าอ่า อืม อืม
แล้วไทยก็รับเอาความเป็นขอมเนี่ยมานะครับว่ากษัตริย์คือนารายณ์อวตารเพราะฉะนั้นในชื่อของกษัตริย์ขอมเนี่ยอาจารย์
อืม อืม
จะลงท้ายเวลาอ่านจารึกนะอะไรก็ตามเนี่ยจะมีคำว่าเทวะ
อืม
ชัยวรมันเทวะศรีศูนย์วรมันเทวะ
อืม
ถ้ามีคำว่าเทวะเนี่ยกษัตริย์แต่ถ้าไม่มีเทวะเนี่ยอาจจะไม่ใช่กษัตริย์อาจจะเป็นน้องชายพี่ชายหรืออาจจะเป็นญาติหรืออะไรก็ตามแต่ไม่มีคำว่าเทวะเพราะฉะนั้นพอมีคำว่าเทวะปุ๊บเป็นกษัตริย์ดังนั้นเนี่ย
อืม อืม อืม
ในชื่อบอกอยู่แล้วว่าเป็นเทวะ
ครับ
เป็นเทวดามาเกิดนี่แหละ
ครับ
ดังนั้นการจะทำพิธีบรมราชาภิเษกต่างๆให้เป็นกษัตริย์ก็ต้องทำโดยพราหมณ์
อืม
นะครับซึ่งจะรู้เหมือนกับสื่อสารกับเทพได้อะพราหมณ์นะครับแล้วก็อันนี้ก็เลยฝังอยู่ในในเราเลยนะเพราะอยู่ในสถาบันพระมหากษัตริย์ของพราหมณ์นะ
อืม ครับ อืม
จะเห็นว่าพราหมณ์จะทำพิธี แทบจะทุกพิธีเลยอะแรกนาขวัญก็ทำบรมราชาภิเษกก็ทำ
อืม อืม อืม
จะมีพราหมณ์ขาดไม่ได้เลย
อ่าฮะ
แล้วก็จะมามาร่วมกับพระสงฆ์ด้วยนะ
อืมครับ
ถึงจะมีพิธีอะไรก็ตามพระสงฆ์ก็สวด
ครับ
แต่พราหมณ์พราหมณ์เป็นผู้ทำพิธีเสี่ยงทายอะไรต่างๆครับ
อืม ก็เป็นสิ่งที่ดีฮะที่รักษาประเพณีได้เลยเป็นพันๆปีเลยนะตั้งแต่สมัยขอมเลยนะ
ครับ ครับ
ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องยอมรับอย่างว่าพราหมณ์นี่มาจากขอมแน่นอน
แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
คือมาจากอินเดียแล้วสุดท้ายก็กลับมาเป็นขอมขอมก็ก็รับมาเต็มๆเลยแล้วก็รับ
เออ ครับ
เอาศาสนาพราหมณ์ฮินดูเข้ามาเต็มๆเลย
ครับ แต่ว่าพราหมณ์เนี่ยบางทีแล้วมันมาเป็นศาสนาอันแรกสุดของโลกเลยได้ไหมได้ไหม
นะครับ เก่าแก่
คือเก่าแก่ที่สุดเลย แล้วถึงจะมาเป็นฮินดู
ครับ
ฮินดูนี่เป็นเรื่องเทพเจ้าเนาะ
ครับ
พราหมณ์เรื่องพิธีกรรมเนาะ
ครับ
เออคราวนี้ประเทศไทยเราก็เลยรับทั้งพราหมณ์ทั้งฮินดู คือฮินดูกับพราหมณ์นี่เป็นเรื่องเดียวกัน
ครับถูก
ถูกไหม เออแต่ว่าสิ่งที่สิ่งที่เราเรานำก็คือประเพณีต้องใช้พราหมณ์ฮินดู แต่พอเป็นศาสนาแล้วก็คือพุทธ
ครับ
อ่าอันนี้ทุกคนต้องเข้าใจ แต่ผีนี่คือจิตวิญญาณของคน
อืม
เอ่อไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาเอ่อหมายว่าเรานับถือเพราะว่าสปิริต
ครับ ครับ
ความนับถือศรัทธา
ครับ
ในบรรพบุรุษศรัทธาในธรรมชาติ
ครับ
ศรัทธาในจักรวาลก็เรียกว่าผี
ครับ
ถ้าคนเราแบ่งตรงนี้ออกเราก็จะเข้าใจว่าคนไทยเรามีหลายๆส่วนที่ที่ประกอบรากขึ้นเป็นเราใช่ไหมฮะแต่เราต้องต้องเข้าใจอย่างว่า
ครับ
สิ่งที่พุทธเข้ามาได้เนี่ยเพราะเหตุผลมันมันขาดบางอย่างกฎเกณฑ์บางอย่างในสังคมที่หม่อมกรพูดเมื่อสักครู่เนี่ยมันเป็นกฎเกณฑ์ที่ทำให้คนสังคมสงบสุขและอยู่ได้
ครับ
ก็เลยเสริมศาสนาพุทธเข้ามา อยากให้หม่อมกรสรุปสุดท้ายนิดหนึ่งฮะในเมื่อสังคมไทยมีผีพราหมณ์พุทธเราควรจะนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างไร ถึงจะทำให้สังคมไทยเนี่ยได้ประโยชน์สูงสุดครับ
โอ้ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยการที่ไทยเป็นแบบนี้นะ สุดยอดของอาเซียนเลย
ครับ
ต้องถือว่าสุดยอดจริงๆเพราะอะไรรู้ไหมครับความเป็นเราเนี่ย
อืม
เท่าเท่ากับว่าเรารับสิ่งที่แตกต่างกันได้
อืมอืม
มาอยู่ในตัวเรา
อืม
ศาสนาที่แตกต่างกันได้มาอยู่ในตัวเราโดยไม่รู้ตัวเลยนะ
อืม ครับ
กลมกลืนไปกับสิ่งที่แตกต่างกันแล้วก็รับมาไว้ด้วยกันแล้วก็เคารพอันเป็นเหตุให้เราเปิดรับศาสนาอื่นเข้ามาโดยง่าย
อืม อืม
ตั้งนานแล้ว
อืม
อาจารย์เวลาสมัยอยุธยาเนี่ยนะศาสนาอื่นเข้ามารับเลยคริสต์เข้ามาอยากเผยแพร่รับมาศาสนาอื่นมุสลิมอยากเข้ามารับมา
อืม อืม
จะเห็นได้ว่าองค์พระมหากษัตริย์ไทยเนี่ยก็จะเป็นองค์ที่ โอบอุ้มทุกๆคนที่แตกต่างเข้ามาในสยาม
อืม
นั่นคือเหตุผลว่าทำไมสยามถึงเจริญรุ่งเรืองนักหนาเพราะ
อืม
ไม่เคยกีดกันใครเลย
อืม
แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะองค์พระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นศาสนูปถัมภกก็คือเป็นผู้บำรุงทำนุบำรุงทุกศาสนาอันนี้เป็นความดีแล้วเป็นฝังอยู่ในจิตใจคนไทยนะว่า
อืม อืม
เวลาที่ต่างชาติเข้ามาเนี่ยเราจะโอบอุ้มได้ง่าย
อืม อืม
หลายประเทศเองเนี่ยต้องบอกว่ามีการกีดกันเรื่องต่างชาติ
ใช่
ตอนนี้ในอเมริกาเริ่มกลับมาอีกแล้วนะอ่าแต่ไทยเองเนี่ยเราจะ
<laughs>
welcome
อืม
welcome to Thailand
ครับ
ไม่ว่าฝรั่งไม่ว่าอะไรเนี่ยฝรั่งหลายคนมาเมืองไทยนะเขาจะรู้สึกรู้สึกดีอะว่าเขามาแล้วไม่รู้สึกถูกรังเกียจเนาะ
ครับ อืม อืม
รู้สึกไม่แปลกต้องบอกว่าจริงๆตัวผมเองเนี่ยเวลาที่เรียนหนังสือสมัยเด็กๆนะอาจารย์
ครับ
จะมีเพื่อนที่เป็นต่างศาสนาเนี่ยตั้งแต่เด็กเลย
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่ามันเหมือนกัน
อืม
เราเรามีความเนี่ยคือไทย
อืม
ไทยเป็นอะไรที่รับความหลากหลายได้นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยอันนี้เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่บอกว่าเป็นเป้าหมายของการลงทุนของต่างชาติในข้อนี้เรื่องวัฒนธรรมที่เปิดกว้างกว่าหลายประเทศอาจารย์หลายประเทศอาจจะไม่ได้มีกฎหมายที่ชัดว่ากีดกันแต่ว่าเขาก็มีความรู้สึกข้างในเพราะว่าเขามีความ ที่เหมือนกับว่าอาจจะไม่เปิดรับเต็มที่ในหลายศาสนา
อืม
กรณีของทรัมป์เองเนี่ยตอนนี้เริ่มให้มหาลัยบอกว่าการคลุมหน้านี่ไม่ได้แล้วนะอ่าทรัมป์นี่เริ่มมีแล้วนะซึ่งไทยเนี่ยใครอยากปฏิบัติศาสนาใดทำเลยแต่ขอให้ไม่ผิดกฎหมายก็แล้วกันดังนั้นเองเนี่ยอันนี้เป็นโอกาสของประเทศไทยอย่างยิ่งที่จะเปิดรับความแตกต่างโดยตัวเราเองเลยนะไม่ต้องบังคับเลยคนไทยจะเป็นอย่างนี้ว่าสุดท้ายก็คือ
อ๋อ ไม่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ครับ อืม
Welcome to Thailand นะครับสำหรับทุกๆคนอันนี้คือข้อโดดเด่นของประเทศไทยแต่ขอให้รัฐบาลใช้สิ่งเหล่านี้ให้เป็น
อืม ครับ
นะครับแล้วเราก็จะมีเสน่ห์ที่จะดึงดูดคนเข้ามาในประเทศไทยต่างชาติเข้ามาลงทุนต่างชาติเข้ามาทำงานเนี่ยเราจะดึงดูดได้ดีก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะที่บรรพชนเราฝังรากให้เราเป็นคนที่เปิดรับทุกคนเปิดกว้างที่จะรับความแตกต่างได้
อยากให้หม่อมกรสรุปท้ายคลิปนิดหนึ่งว่าคำพูดที่พระนารายณ์ได้พูดไว้เมื่อหลายร้อยปีก่อนเนี่ย มันเป็นแสดงถึงความเป็นสยามนะ
โอ้อันนี้ชัดเจนนะครับต้องบอกว่าสมัยพระนารายณ์เนี่ยต่างชาติเข้ามาเยอะมากนะครับโดยเฉพาะฝรั่งเศสเข้ามาเนี่ย
นะครับ ครับ
เขาก็อยากให้กษัตริย์ไทยเนี่ยนับถือคริสต์
อืม อืม
จังเลยทำยังไงดีก็เรามาพูดเลยตอนทูตมาก็เนี่ยขอให้ท่านนับถือศาสนาคริสต์ได้ไหมพระนารายณ์ท่านตอบดีมากเลย
อืม ครับ
ท่านบอกว่าถ้าท่านจะนับถือคริสต์เนี่ยก็ต้องเป็นลิขิตเป็นประสงค์ของพระเจ้า
อืม
นะถ้าพระสงฆ์พระเจ้าประสงค์เมื่อไหร่เนี่ยท่านจะนับถือคริสต์เลย
อืม อืม
ก็แสดงว่าท่านเนี่ยปฏิเสธว่าตอนนี้ยังไม่นับถือนะ
ยังไม่ถึงเวลา
ยังไม่ถึงเวลาถ้าถึงเวลาเมื่อไหร่เดี๋ยวพระเจ้าก็จะมาลิขิตให้ท่านนับถือเองเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าไทยเนี่ยอยู่ในความแตกต่างมานานแล้วก็กษัตริย์ไทยก็มีความสามารถตรงนี้ว่า
อืม อืม
ปฏิเสธแบบไม่ปฏิเสธ
ครับ
นะครับนี่คือการทูตที่ดีที่สุดเลยของไทยว่าปฏิเสธแบบไม่ปฏิเสธทำอย่างไรอันนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนของผู้นำประเทศไทยแล้วกันว่า
ครับ ครับ ครับ
ทำยังไงในการเจรจาความเมืองปฏิเสธเหมือนไม่ปฏิเสธอันนี้เป็นข้อดีของของคนไทยของประเทศไทยก็มีบทเรียนในอดีตให้เราเห็นเยอะแยะก็หวังว่าปัจจุบันจะได้ถูกนำบทเรียนในอดีตนำมาใช้ในปัจจุบันและอนาคตต่อไปเพื่อประเทศไทยนะครับ
ครับ ครับผมอยากให้นำข้อดีของประเทศไทยคือสยามหรืออยุธยาในอดีตเนี่ย
ครับ
มาใช้ในปัจจุบันให้เยอะ
ครับ
ผี-พราหมณ์-พุทธเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์และก็ดีมาก
ครับ
เราไม่ได้เคยคิดว่ามันการที่เราจะผสมผสาน culture หลายๆอย่างเข้ามา และให้มันเปลี่ยนเป็นสยามและก็ไทยเนี่ย
ครับ
มันเป็นทำอะไรที่เราเป็นจุดเด่นของเราเลย
ครับ
นะฮะก็เดี๋ยวเราจะมีเรื่องประวัติศาสตร์มากมายที่ยังคุยกันอีกหลายคลิปครับ
ครับครับ
อยากจะเรียนเชิญหม่อมกรไว้ล่วงหน้านะฮะว่า
ได้ครับ
วัฒนธรรมประเพณีเป็นสิ่งที่เราต้องศึกษา ไม่ใช่ว่าเราเป็นคนไทยแล้วเราไม่รู้รากเหง้าเราเราก็จะเสียดายโอกาสนะฮะก็ขอบพระคุณวันนี้สำหรับข่าวสารข้อมูลใหม่ๆ
ครับ ครับ
แล้วก็ยินดีที่จะมาคุยกันในคลิปหน้าต่อไปนะครับขอบคุณครับ
ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร